สายสัญญานะ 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 สายนะมะธนะทินะทินะพะนะมะมินะ สายพัจจุริยะอุทธังอุทธังนาคราชนะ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 โสตพัจจุรี สายปันปันกายสายเหล็กไหลลิงสิทธิพเนินสัญญา ณบูชามิบูชาพุทธบูชา ธรรมบูชาสังฆบูชาปฏิบัติบูชายะสายสัญญานะ ข้าพระพุทธเจ้าขออาราธนาถวายบูชา แด่อำนาจพระบารมีของพระองค์ต้นบรมครูผู้รำลึกโลกผู้รำลึกธรรม เจ้าของบ่อเกิดธรรมบ่อเกิดกุศลของต้นบวรพระพุทธศาสนาของพระองค์ห้าองค์พระศรีอาริยเมตไตรโย องค์พระยาธรรมิกราชผู้มีอำนาจกายสิทธิ์องค์พระผู้นำสร้าง องค์พระผู้สำเร็จทุกๆกระทรวงอำนาจคุณพระธรรมดวงแก้วกายสิทธิ์ โปรดได้ยั้งลงมาณอำนวยการรับรองให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าซึ่งได้น้อมนำตนปฏิบัติบูชา ขอแสดงธรรมในหัวข้อธรรมสายเอกแห่งกุศล บริสุทธิ์ยุติธรรมขอน้อมนำหลักธรรมคำสอนของพระองค์ต้นพระบรมครู โปรดแก่เราสายญาติครูบาอาจารย์ศิษยานุศิษย์เหล่าพุทธพงศ์พันธ์ ทั่วกโรทวีปให้เกิดอานิสงส์รับรองแห่งธรรมทานในคราวครั้งนี้ขออำนาจพระบารมีฉันทานุมัติรับรองให้แก่ข้าพระพุทธเจ้าเปิดเผยในเอกสารโลกเอกสารธรรม ให้เป็นประโยชน์เป็นอานิสงส์แห่งธรรมทานในคราวครั้งนี้ให้แก่ท่านทั้งหลายขอให้ได้แจ้งโลกสว่างธรรมให้ได้รู้แจ้งเห็นจริงทุกสิ่งทุกประการ ให้ได้สำเร็จมรรคผลพระนิพพานตามสัญญา ขอเจริญสุขสวัสดีสายญาติธรรมผู้สนใจใฝ่ธรรมท่านทั้งหลายณน้อมนำยินดีท่านทั้งหลายมาร่วมสร้างธรรมทานในหัวข้อธรรม บริสุทธิ์ยุติธรรมเป็นหลักธรรมคำสอน ที่พระองค์ต้นบรมครูได้ทรงบัญญัติโปรด สอนแก่เหล่าศิษยานุศิษย์คณะครูบาอาจารย์ ที่ผ่านมาเจ็ดสิบกว่าปีล่วงมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน เป็นสิ่งที่จารึกไว้ เป็นกายสิทธิ์เป็นหลักธรรมคำสอนเป็นความบริสุทธิ์ เหนือกว่าอิทธิปาฏิหาริย์อาเทศนาปาฏิหาริย์ เปรียบไปก็เหมือนอนุสาสนีปาฏิหาริย์คือหลักธรรมคำสอน ที่ทรงคุณอันประเสริฐแก่ มนุษย์ทั้งหลาย คำว่าบริสุทธิ์ยุติธรรมเป็นคำที่ ครอบคลุมทั้งหมดทุกชาติทุกศาสนาทุกภาษาไม่แบ่งแยกไม่มีชนชั้นวรรณะ ศาสนาใดในโลก สี่พันสองร้อย กว่าศาสนา เจ็ดพันหกร้อย กว่าล้านคน สามารถที่จะใช้หลักธรรมคำสอนคำว่าบริสุทธิ์ยุติธรรม ไปใช้ในการประพฤติปฏิบัติได้โดยไม่แบ่งแยก เป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์และก็มีความหมายอันยิ่งใหญ่ วันนี้จะมาอธิบายใจความสำคัญในหัวข้อธรรม คำว่าบริสุทธิ์ยุติธรรม บริสุทธิ์เป็นสิ่งที่พระองค์ได้ให้ความหมายอย่างชัดเจนว่า สิ่งที่จะเกิดให้ เป็นสิ่งที่บริสุทธิ์นั้นต้องประกอบด้วยสามอย่างก็คือมโนกรรมวจีกรรมกายกรรม หรือเจาะลึกลงไปท่านบอกว่า สัจธรรมเป็นความจริงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป สัจธรรมเป็นของไม่เที่ยงมันพลิกคว่ำพลิกหงายมันมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดดับ สิ่งใดที่เกิดดับสิ่งนั้นคือความทุกข์ เราท่านทั้งหลายอยู่กับธาตุสี่ขันธ์ทั้งห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ กายเวทนาจิตธรรมเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไปนั่นคือทุกข์ไม่เที่ยงเป็นอนัตตา ท่านถึงบอกว่าถ้าเรายึดมั่นถือมั่นในคำว่าสัจธรรม เป็นสัตว์เป็นสิ่งมันก็ไม่เที่ยงมันทำให้เราเกิดความทุกข์ในสิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่น ท่านถึงบอกว่าให้เราเลือกคัดจัดสรร เลือกคัดจัดสรรหรือสัญจธรรม สัญจธรรมคือคิดพูดทำให้ตรงกัน เราคิดที่จะพูดสิ่งหนึ่งประการใดจะกระทำสิ่งหนึ่งประการใด ขอให้เลือกความคิดสิ่งที่เราคิดวันหนึ่งหลายร้อยหลายพันเรื่อง เราสามารถคิด หลายๆครั้ง ย้ำคิดย้ำทำ พอเราคิด ด้วยความละเอียดอย่างถี่ถ้วนแล้วด้วยเหตุด้วยผลแล้ว ใช้สติปัญญาคิดทบทวนพิจารณาด้วยดีแล้ว เราก็จะสามารถคัดจัดสรรในความคิดเหล่านั้นมาเพียงหนึ่งเดียว และเราก็พูดในสิ่งที่เราคิด เขาเรียกว่ามโนกรรมวจีกรรมสุจริตหรือบริสุทธิ์ ถ้าเราคิดอะไรเราก็พูดสิ่งนั้นให้ตรงกัน สมบูรณ์ด้วย กายกรรมคือการกระทำ ในสิ่งที่คิดและพูดให้ตรงกันนี่เขาเรียกว่าบริสุทธิ์ คำว่าบริสุทธิ์ ต้องเป็นสิ่งที่เราคัดจัดสรรในความคิดของเราด้วยดีอย่างถี่ถ้วนอย่างรอบคอบละเอียด ด้วยสติสมาธิปัญญาของเรา พอเราคิดดีแล้วเราคัดจัดสรรในความคิดเหล่านั้นมาพูด ด้วยวาจาของเราด้วย วาจาละไมด้วยความอ่อนน้อมถ่อมตน ด้วยความสุภาพ พอเราพูดมาแล้วเราก็กระทำสิ่งนั้นให้ตรงกัน อย่างเช่นว่าเราเคยเรียนจบมา เราเคยอยู่ที่ไหนมา เราเคย รับประทานอะไรมา เราเคย มีปัจจัยมีเงินเท่าไหร่ ถ้าความคิดเราจำได้ในสัญญานั้น เราก็พูดในสิ่งที่เราคิดว่าอ๋อเราเคยมีอย่างนั้นเราเคยมีแบบนี้ ด้วยความบริสุทธิ์ใจ และก็พูดออกไปในสิ่งที่เรารู้จริงเห็นจริงในสิ่งที่ผ่านมาในสัญญานั้น และกระทำในสิ่งนั้นให้ตรงกัน เขาเรียกว่าสัจธรรมคิดพูดทำให้ตรงกัน สิ่งใดที่บอกว่ารู้เราก็บอกว่ารู้สิ่งใดที่ไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ สิ่งใดที่ไม่เห็นก็บอกว่าไม่เห็นสิ่งใดเห็นก็บอกว่าเห็น ไม่ใช่ว่าพูด อย่างทำอย่างคิดอีกอย่างพูดอีกอย่างกระทำอีกอย่าง สิ่งนี้ถือว่าไม่บริสุทธิ์ใจ ถ้าเรามีศีลห้าเราก็บอกว่าเรารักษาศีลห้าบริบูรณ์ ถ้าเรารักษาศีลปฏิโมกข์ศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อได้ เหมาะสมให้เขามากราบมาไหว้ทุกวัน อันนี้ก็คือความบริสุทธิ์ จริงๆ แต่ถ้าเราคิดพูดทำ ไม่ตรงกับสิ่งที่เราพูด นะครับถือว่าไปหลอกเขาหลอกตัวเองโกหกตัวเองก็ไม่บริสุทธิ์ นี่คือเป็นปัญหาใหญ่ของมนุษย์ทั้งหลาย อาจจะใช้คำว่าอมนุษย์หรือคนที่ยังวุ่นวายอยู่ ประชากรของโลกทั้งหมด เจ็ดพันหกร้อย ล้านคนหรือมากกว่านั้น ยังวุ่นวายกับสิ่งที่ไม่บริสุทธิ์กับสิ่งที่ไม่ตรงกันไม่เที่ยงธรรม สิ่งที่ ทำให้เราว้าวุ่นทุกกายทุกใจวุ่นวายเดือดร้อนทั่วโลกทุกทวีปในปัจจุบันนี้ จะศาสนาศาสนาไหนก็ดี มันเกิดจากความไม่บริสุทธิ์ใจ จิตมโนวิญญาณหรือใจเป็นใหญ่นี้มันเป็นตัวสั่งการ ดังนั้นมโนกรรมเป็นกรรมที่หนักที่สุด พระพุทธองค์สอนว่าวจีกรรมกายกรรมนั้น ถ้าเราได้ประมาทพลาดพลั้งได้กระทำกรรมสิ่งนั้นไปแล้ว ไม่หนักเท่ากับมโนกรรม ดังนั้นความคิดเป็นแม่แบบแผนแม่บทที่ทำให้เราจะพูดอะไรจะกระทำสิ่งหนึ่งประการใด ก็ย่อมเกิดจากความคิดเป็นแม่บทเป็นต้น แห่งการกระทำ พอเราคิดซ้ำๆย้ำๆในความคิดนั้นเราก็พูดสิ่งนั้นออกมาพอเราพูดสิ่งนี้บ่อยๆก็กลายเป็นการกระทำ พอเรากระทำสิ่งนี้บ่อยๆซ้ำๆก็เกิดเป็นกรรม กรรมประกอบด้วยกุศลกรรมและอกุศลกรรมทั้งสองอย่างเหมือนเหรียญมีสองด้าน ดังนั้นกรรมที่เราประพฤติ ในแต่ละวันนั้นมันก็จะประกอบด้วยกรรมดีและกรรมชั่วประกอบด้วยกุศลกรรมและอกุศลกรรม นี่คือคำว่าบริสุทธิ์ ขอให้ท่านทั้งหลายพิจารณาเถิดว่า ถ้ามนุษย์ทุกหมู่เหล่าทุกเชื้อชาติทุกศาสนาทุกชนชั้น สามารถรักษาความบริสุทธิ์แห่งจิตแห่งใจได้ คิดพูดทำให้ตรงกันได้เหมือนกันทั้งหมด โลกก็จะไม่วุ่นวาย แต่คำว่าบริสุทธิ์ใจยังไม่เพียงพอต้องประกอบด้วยยุติธรรม ท่านก็เลยใช้คำว่าบริสุทธิ์ยุติธรรมที่ตน วันนี้ก็เลยยก คำหัวนอกหัวข้อธรรมที่จะมาเทศนาว่า บริสุทธิ์ยุติธรรม คำว่ายุติธรรมนั้น ยิ่งใหญ่เป็นกฎหมายเป็นกฎบัญญัติเป็นความ ยุติธรรม เป็นสิ่งที่คอยให้ความยุติธรรม แก่สัตว์โลกและมนุษย์ทั้งหลายถ้าเราบริสุทธิ์ใจแล้ว ต้องประกอบด้วยความยุติธรรมการคิดพูดทำให้ตรงกันจะต้องประกอบด้วยความยุติธรรมนั่นหมายความว่า ความคิดมันอาจจะเกิดมาจากกรรมเก่าความคิดอาจจะเกิดมาด้วยสิ่งที่จรมาสิ่งที่ปรุงแต่งสิ่งที่มีบางสิ่งบางอย่างให้คิดให้พูดให้ทำ อาจจะเต็มใจหรือไม่เต็มใจก็ดี แต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะคิดจะพูดจะทำจะต้องประกอบด้วยความยุติธรรม ไม่ ทำให้เดือดร้อนภายหลังไม่ทำให้ผู้อื่นและตนเองเดือดร้อน เขาเรียกว่าความยุติธรรม เราจะประกอบกุศลกรรม หรือกระทำสิ่งหนึ่งประการใดด้วยความคิดการพูดและการกระทำก็ดี ขอให้ประกอบด้วยความยุติธรรม ถ้าไม่ประกอบประโยชน์แห่งส่วนรวมและส่วนตนด้วยความยุติธรรมแล้ว ถือว่าตรงข้าม ตรงข้ามกับคำว่าบริสุทธิ์ยุติธรรม ก็ถือว่าขาดทุนทั้งสิ้น พระองค์ต้นบรมครูจึงบัญญัติหลักธรรมคำสอนในประโยคนี้เอาไว้อย่างชัดเจน จะเหนือกว่าคำว่าศีลและธรรมทั้งหลาย ถ้าเรารักษาศีลแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นในศีล เราสร้างทานเราก็ยึดมั่นถือมั่นในในการสร้างทาน ในผลทานถ้าเราเจริญภาวนาเราก็เจริญภาวนา แล้วเราก็ไปหลงในความสงบในการเจริญภาวนานั้น หลงในความรู้หลงในองค์ธรรมทั้งหลายนั้น มันก็จะทำให้เรายึดมั่นถือมั่นในสิ่งที่เราสร้าง มันไม่เกิดความยุติธรรมจริงๆ การที่จะประกอบมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมให้เกิดความยุติธรรมจะต้องไม่ทำให้เป็นความเดือดร้อนภายหลัง กระทำแล้วตนและผู้อื่นเดือดมีความสุข แต่ว่าอาจจะไปกระทบกระทั่งทำให้ผู้ที่ไม่ได้ประพฤติธรรม ที่ไม่มีศีลธรรมก็อาจจะเดือดร้อนอันนี้ไม่เป็นไร แต่ถ้าคนที่มีศีลธรรมทำให้คนที่มีศีลธรรมเดือดร้อนนี่คือเป็นบาปเป็นกรรมแน่นอน ขอให้พิจารณาเถิดว่าการก่อกรรมทำเข็ญนั้นจะประกอบด้วยมโนกรรมวจีกรรมกายกรรม แต่เราจะต้องมีคำว่าความยุติธรรมจะก่อกรรมดีหรือกรรมชั่ว ก็ต้องพิจารณาถึงเหตุและผลที่จะตามมา ในการดำเนินชีวิตเรา เจริญเติบโตขึ้นมาไปเรียนหนังสือ เรียนหลายภาษาในการสื่อสาร เป็นเครื่องมือในการสื่อสารติดต่อ แล้วก็ใช้ในการประกอบสัมมาชีพ เลี้ยงชีพชอบโดยสุจริต แล้วพอเราโตขึ้นมาก็แต่งงานมีครอบครัว เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เป็นผู้นำครอบครัว ผู้นำชุมชน ผู้นำประเทศ ดังนั้นสิ่งทั้งหลายทั้งมวลเหล่านี้ เราคิดพูดทำในสิ่งที่เราเชื่อ สิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เราอยากกระทำ แต่สิ่งที่เรากระทำนั้น ถ้าหากว่ามันเป็นมิจฉาทิฏฐิ มันเป็นสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์แก่นสารต่อชีวิตต่อจุดมุ่งหมายจริงๆ อันนี้มันก็จะไม่เกิดคำว่ายุติธรรมที่ตน คำว่ายุติธรรมเราต้องรู้จุดหมายปลายทางของการเป็นมนุษย์ ไม่ใช่ว่ายุติธรรมแบบฉันพอใจอย่างนั้น ฉันพอใจอย่างนี้ ฉันทำแล้วฉันไม่ได้ไปขอใครกิน ฉันไม่ได้ไปทำให้ใครเดือดร้อน แต่ที่แน่ๆ ถ้าไม่รู้จุดหมายปลายทางของการเกิดเดือดร้อนแน่นอน เพราะว่าวิบากกรรมเหล่านี้มันก็จะนำมาให้เรามีภพมีชาติ ไปวนเวียนว่ายตายเกิดหาบั้นต้นท่ามกลางที่สิ้นสุดไม่เจอ จะใช้คำว่ายุติธรรมนั้นไม่ได้ ข้าจะใช้คำว่ายุติธรรมได้ เรากระทำสิ่งหนึ่งประการใดจะสร้างทานละไมศีลละไมภาวนาละไมก็ดี เราทำไปแล้วต้องประเกิด ต้องประกอบไปด้วยประโยชน์ทั้งตนและผู้อื่นเพื่อนำไปสู่ความดับทุกข์ ความพ้นทุกข์เพื่อบำรุงบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่ส่วนรวมและส่วนตน อย่างยิ่งและสืบต่อไป ไม่ว่าจะเป็นปัจจุบันหรือในอนาคตในชาติถัดไป ถ้าเราทำแล้วไม่เกิดความยุติธรรมแก่ตน ทำแล้วประกอบด้วยความโลภความโกรธความหลง ความถือตัวมิจฉาทิฏฐิทั้งหลาย ทำแล้วประกอบแก่เห็นแก่ความเห็นแก่ตัวแก่ประโยชน์ส่วนตนอย่างเดียว แก่พวกพ้องอย่างเดียว อันนี้ไม่ยุติธรรมแน่นอน แต่ความบริสุทธิ์มันก็ตั้งใจรับปากว่าจะดูแล จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้คิดแล้วพูดแล้วทำให้ตรงกัน แต่ถ้ามันเกิดโทษไม่เกิดประโยชน์แก่สังคมและส่วนตนและครอบครัวแล้ว อันนี้เป็นวิบากกรรมเป็นอกุศลกรรมเดือดร้อนภายหลัง ไม่เอามาเป็นคติสร้างตนสัญญานี้ใช้ไม่ได้ขาดทุนทั้งสิ้น ดังนั้นคำว่าบริสุทธิ์ยุติธรรม ใช้ได้ทุกศาสนาไม่แบ่งแยกชนชั้นวรรณะ ไม่แบ่งแยกภาษา ไม่แบ่งแยกเพศหญิงเพศชาย สามารถใช้ได้ทุกหมู่เหล่าเด็กหรือว่าผู้ใหญ่ ทุกระดับชั้นถ้าถือบริสุทธิ์ยุติธรรมได้ ก็จะน้อมนำไปสู่สุคติด้วยกันทั้งสิ้น น้อมนำไปสู่ความเจริญทางโลกและธรรม นำไปสู่ความเจริญใหญ่ยิ่งของยุคโลกเจริญ ธรรมเจริญต้องประกอบด้วยสิ่งที่บริสุทธิ์ยุติธรรม ถ้ามนุษย์ทุกหมู่เหล่าทุกชนชั้น สามารถรักษาสัญญาคิดสิ่งใด ในสิ่งที่คัดจัดสรรดีแล้วเราพูดสิ่งนั้นกระทำสิ่งนั้นให้ตรงกัน อย่างเช่นว่ามีอันนี้เรื่องจริงมีศิษยานุศิษย์สายญาติมารับ พานปฏิบัติกับอาจารย์ว่าจะมอบกายถวายชีวิตรับใช้อำนาจพระบารมีช่วยเหลือคนประพฤติดีปฏิบัติชอบสร้างตนให้เป็นบริสุทธิ์ยุติธรรมที่ตนมอบกายถวายชีวิต ขอให้หายเจ็บหายป่วยขอให้พ้นจากปัญหานี้ พอหลังจากที่รับพานไปแล้วแก้ไขกรณีคดีโลกคดีธรรมไปแล้ว รักษาโรคก็ดีแก้ไขปัญหาทรัพย์ส่วนตนครอบครัวตนหรือสิ่งประการใดก็ดีที่แก้ให้แล้วประสบความสำเร็จให้เห็นทันตา แล้วลืมในสัญญาเหล่านั้นก็เท่ากับว่าเราโกหกบารมีโกหกครูบาอาจารย์โกหกตัวเอง อันนี้ถือว่าไม่บริสุทธิ์เห็นมามากเกินการดาษดาเต็มไปหมด อันนี้เรื่องจริงที่เห็นผ่านมาเพราะว่ายกพานแล้วขอมอบกายถวายชีวิต ที่จะปฏิบัติตนนำญาติเข้าศาสนาองค์ห้าประพฤติดีปฏิบัติชอบ แต่พูดแล้วไม่ทำ หลงลืมคำพูดของตัวเอง ได้ข้างหน้าลืมข้างหลัง อันนี้คือมีตัวอย่างเต็มไปหมดนะครับหวังว่าจะกลับมาช่วยงานบารมีช่วยครูบาอาจารย์ประกาศศาสนธรรมของท่านเพื่อช่วยสืบสานบวรพระพุทธศาสนาให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป แต่พอได้ดีแล้ว ได้สมใจแล้วก็หลงคำพูดลืมคำพูด ได้หน้าลืมหลังอันนี้คือสิ่งที่ให้ไปพิจารณามันก็เป็นสิทธิ์ของท่านก็แล้วแต่ท่าน สร้างเหตุอย่างไรก็ย่อมได้ผลอย่างนั้นอันนี้ยกตัวอย่างว่า ความบริสุทธิ์นั้นหายาก บริสุทธิ์ยุติธรรม พระองค์ต้นบรมครูท่านบอกว่าจัดว่า สัตว์ในโลกนี้ถือว่าจัดหาว่าแทบจะไม่มีหาได้น้อยมากเพราะจะถือบริสุทธิ์ยุติธรรมที่ตนนั้นแทบจะไม่มี เพราะว่าถือแก่ความสุขกามสุข ถือแก่ลาภสักการะทรัพย์สินเงินทองความสุขส่วนตน ถือแก่อำนาจยศถาบรรดาศักดิ์เกียรติยศชื่อเสียง สิ่งภายนอกที่ไม่เที่ยงที่มันเป็นอนัตตาเป็นสิ่งที่หลอกล่อ เป็นสิ่งที่ทำให้เราหลงยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นแก่นสารชีวิต มันก็เลยลืมจุดหมายปลายทาง ที่ให้ไว้ก่อนที่จะมาอธิษฐานมาเกิดเป็นมนุษย์ในชาตินี้ที่จะมาสร้างบารมี สร้างคุณงามความดีเพราะว่าการที่เราจะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์นั้นยากยิ่งนักมากกว่าเต่าตาบอดร้อยปีขึ้นมาหายใจในมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ต้องสวมเข้ากับรูแอกไม้ไผ่ ได้พอดี ดังนั้นเราได้สิทธิ์เกิดเป็นมนุษย์แล้ว เรามีจุดหมายปลายทางที่ยิ่งใหญ่ทุกคนมีคุณค่าในตัวเองมีเกียรติยศมีกุศลบารมีที่บำเพ็ญมาถึงวักถึงจนถึงได้สิทธิ์กลับมาเกิดมาเป็นมนุษย์สมบูรณ์ แล้วพอเรามาเกิดเราก็ลืมในสัญญาที่ให้ไว้กับพระอินทร์ให้ไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะมาเกิดในการสร้างคุณงามความดีพอเรามาเกิดแล้ว เห็นกามสุขเห็นสุขทางโลกก็หลง ทะเยอทะยานสร้างตน ในทางที่จะไปเสพในกามสุขต้องการเป็นคนรวยเป็นเศรษฐีต้องการในสิ่งที่เป็นสิ่งสมมุติเป็นใหญ่ ถือเอาสิ่งที่สังคมทางโลกชาติตะวันตกฝรั่งมังค่า พวก บ้าอำนาจหรือแม้กระทั่งพวกที่หลงในลาภสักการะทรัพย์สินเงินทองของสมมุติภายนอก หลงในกามเสพกามทั้งหลายนั้น มาเป็นตัวอย่างที่ไม่ดี หาประโยชน์แก่นสารไม่มี ถือว่าอยู่ไปก็ยิ่งขาดทุนยิ่งโตไปทำงานไปทำมาหากินไป ได้เงินมาเท่าไหร่ก็เอาเงินนั้นไปฟาดฟันทำลายตัวเองเผาตัวเองด้วยกิเลสตัณหาราคะอยู่ตลอดเวลา ไปนั่งทำงานในห้องแอร์ผูกเนคไทแต่งตัวดี แต่จิตใจเล่าร้อนไปด้วยความโลภความโกรธความหลงใช้อารมณ์ใช้ความอยากความทะเยอทะยานทำลายวัตถุทำลายธรรมชาติตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอันนี้เขาเรียกว่าตกนรกติดแอร์เป็นเปรตติดแอร์เป็นสัตว์เดรัจฉานติดแอร์ ไม่อาจที่จะพ้นจากอบายปาอบายภูมิทุคติ วินิบาตนรกได้ อยากให้ท่านทั้งหลายได้พิจารณาเถิดว่า ถ้าเรารู้คำว่าความยุติธรรมแก่ตน เราก็จะไม่นำตน ไปสู่ทุคติไปสู่วิวิบากวินิบากนรก ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้โดยง่ายถ้าเราหลงพลาดลงไปแล้ว เพราะฉะนั้นยุติธรรมนั้นต้องนำตัวเองเข้าสู่ความเป็นอริยบุคคลเข้าไปสู่อริยญาณธรรม ที่จะยกระดับจิตวิญญาณให้เหนือกว่าปุถุชนให้ เป็นอริยบุคคลผู้ที่พ้นจากศัตรูข้าศึกอริทั้งหลายไปสู่ความพ้นทุกข์ความดับทุกข์สิ้นกิเลสให้สิ้นเชิงโดยได้โดยได้แต่ถ้าเราหลง หลงในสิ่งที่เราว่าจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้อยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้ จำ เป็นสัญญาแล้วเอามาเล่าต่อเป็นความหวังความฝันลมๆแล้งๆไปพูดอวดอ้างไปแต่ถ้าเราทำไม่ได้ไม่รู้แม้กระทั่งว่าอริยสัจสี่ทุกข์คืออะไรเหตุแห่งทุกข์คืออะไรนิโรธคืออะไร อริยมรรคมีองค์แปดคืออะไรแล้วเราจะไปอ้างตนว่าเราจะสำเร็จธรรมบรรลุธรรมเป็นผู้มีปัญญาผู้ประเสริฐเหนือคนอื่นเขาไม่ได้ผีมันจะหัวเราะเยาะเอา ดังนั้นต้องพยายามพิจารณาในตาในตามคำสอนที่พระพุทธองค์ได้สอนเอาไว้ สิ่งที่พระองค์ต้นพระบรมครูได้โปรดเอาไว้ ให้เป็นบริสุทธิ์ยุติธรรมที่ตน ถ้าเราหลงโลกหลงธรรม หลงสิ่งที่มันไม่ใช่แก่นสาร ถ้าเราหลงโลกมันมัน ที่จะถอนตัวกลับมายากแต่ถ้าเราหลงธรรมยังจะดีกว่าแต่ถ้าหลงธรรมก็หมายถึงว่าทำความดีแล้วหลงดียึดดีมีความรู้แล้วก็เอาความรู้มายกตนข่มท่านอันนี้ก็คือไม่ดี เราจะต้องเป็นกลางวางอุเบกขาด้วยปัญญา ใครจะรู้ดีกว่าก็อนุโมทนาทำความดี จะรู้หรือไม่รู้ก็ร่วมอนุโมทนากับเขา ไม่อิจฉาริษยาส่อเสียดเบียดสี มุ่งร้ายหวังทำลาย อันนี้ไม่ดีขาดทุน เราต้องพยายามอนุโมทนาสาธุการให้กับผู้ที่มีเจตนาสร้างคุณงามความดี แล้วก็พยายามพิจารณาถึงเหตุปัจจัยด้วยเหตุด้วยผล เข้าใจสัจธรรมถึงความเป็นจริงของสัตว์โลก ของความไม่เที่ยง ของสิ่งที่มันเป็น วัตถุ เป็นสิ่งที่เป็นแก่นสารของชีวิตที่เป็นเปลือกและแก่น และกระพี้ เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องเอาเป็นจุดหมายเป็นเป้าหมายจริงๆ อันนี้ถึงจะเกิดความยุติธรรมได้ เพราะเรารู้แล้วรู้อย่างเดียวไม่ได้ เราต้องใช้คำว่า ปฏิบัติ ถ้าเรารู้แล้วเรานั่งดู ดูให้รู้ให้เห็นดูกรรมดู กรรมดีกรรมชั่วดูคนดีคนไม่ดีรู้ดูตัวเอง ว่านี่เราเกิดมามันมีธาตุสี่ขันธ์ห้ามันเกิดมันดับมันไม่เที่ยงมันเป็นกองทุกข์ถึงเราจะ